โอเคนะครับแล้วมาฟังอีกหนึ่งท่านนะครับท่านนี้นะครับ ท่านนี้นะครับ คุณแม่เป็นอัลไซเมอร์ แต่วันนี้นะครับ ตัวคนที่ได้ทานเนี่ย มาด้วยไหมครับไม่ได้มานะครับแต่ว่าคุณลูกเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีเบรมนะครับเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่จะทานเป็นอย่างไรนะครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจนศาสตร์กับโทกใช่ไหมครับ จนนะครับคุณจนเชิญด้านบนเลยครับด้านบนเลย
ชื่อจนสายกระโทกค่ะ ชื่อจนสายกระโทกค่ะ ดูแลคุณแม่มาก็ เมื่อก่อนก่อนที่จะมาทานยาเนี่ยก็พาไปหาหมอ
ครับ
ค่ะ เริ่มจากคุณแม่มีอาการ ความจำเหมือนความจำเสื่อมเพราะอายุเยอะนะคะ83แล้ว
83แล้ว
พาไปหาหมอเขาบอกหมอไหนดีก็พาไป
ครับ
อันนี้ก็คิดว่ายาเกี่ยวกับด้านสมองก็ตอนนี้มียาบำรุงอะไรพวกนี้ค่ะทีนี้พาไปทำสแกนสมอง
ครับ
หมอบอกว่ายายเป็นความจำเสื่อมเหมือนอัลไซเมอร์ค่ะ
ความจำเสื่อม
ก็ อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยแกก็นึกว่าฉันเป็นพี่สาว ตัวแกเป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเห็นลูกๆก็ว่าเป็นพี่มดแกเป็นน้องคนน้อยเพราะแกจำไม่ได้ ก็แล้วก็ไม่ค่อยนอนแล้วกลางคืนก็ต้องตื่นมาเล่นขายของมาเล่นพับผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่นอนเลยช่วงนั้นจะทำยังไงดีไปหาหมอตรงไหนก็แล้วแต่นี่ น้องก็ไปคุยกับเภสัชที่ น่าจะเชี่ยวชาญทางนี้ไปปรึกษาดูค่ายาน่าจะตกประมาณ 12,000 หรือ 13,000 ต่อเดือน
12,000 13,000ต่อเดือนนะครับ
ค่ะแต่ว่าตัวดิฉันเองเดี๋ยวเขาบอกนี่ตัวฉันเองก็เคยเป็นการสมองฝ่อรับยาที่โรงพยาบาลค่ายไปทำสแกนสมองโน้ตแล้วเนี่ย
ครับ
กินแล้วดีแล้วมาช่วงหลังมาคุณแม่เป็นก็คิดว่าน่าจะพาคุณแม่ไป โรงพยาบาลค่าย
ครับ
ยังไม่ได้ไปดอกพอดีมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้มา น้องบอกว่าลองให้แม่ทานไหม ให้แม่เป็นเหมือนหนูลองยาเนาะ
ครับ
เริ่มต้นให้แม่กินเพราะแม่ไม่นอนไม่อะไรพวกเราก็ไม่ค่อยได้นอนมาก่อนเพราะแม่จำเราไม่ได้แม่เรียกเราว่าพี่สาวเนี่ยเราก็อายเนาะเราเป็นลูกื
อืม อ มเป็นไงครับรู้สึกยังไงครับถ้าแม่เรียกเราว่าพี่สาว
พี่ ก็ไปธนาคารค่ะถ้าแม่เอาไปด้วยก็จะให้อยู่กับใครอยู่กับพี่สาวแกก็ไม่ค่อยอยู่อะไรเงี้ยพาขึ้นรถเลนแล้วพาไปหาคนเก่าๆที่จำได้
ครับ
อายุรุ่นเดียวกับแกน่ะ เมื่อรุ่น65 ปี 60 ปีหรือ70อะไรไปแล้วแกจะจำได้ ไปธนาคารเขาก็ทักว่ายายมากับใคร มากับน้องสาวจ้า เราก็ไม่ใช่อะไรเงี้ยเนาะเราก็เลยว่าโอ๊ยไม่น่าจะใช่เงี้ยเราก็ไปตรงไหนก็บอกแต่เราเป็นพี่สาวพี่สาวตัวเกณฑ์น่ะเพิ่ง 5 ขวบแต่บางวันก็19
ครับ อืม
ขวบอย่างนี้นะ
อืม
พอต่อมาพอเริ่มกินยาให้ลองกินกันไป เผื่อจะดีแล้วว่ามันของลองได้มันไม่มีสารตกค้างไม่มีอะไรน้องสะใภ้ก็ว่าอย่างนี้เนาะน้องก็เป็นพยาบาลเก่า
ครับ
เขาก่อนจะให้แม่กินอะไรก็ต้องศึกษาดีๆก่อน
ครับ
น้องชายเลยว่าอ้าวป้าลองให้ดูแม่กินพอเราก็ไม่ค่อยได้นอนเนาะอะไรว่าดีลองกินเถอะ พอลองกินค่ะแกก็เริ่มนอนเริ่มตั้งแต่เม็ดที่สองแล้วที่สามเริ่มมาเรื่อยๆจากตื่นเมื่อก่อนนั่งกระโถนนั่งไม่เป็นนั่งชักโครกนั่งไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวนี้เราบอกแม่เข้าห้องน้ำหนึ่งชักโครกเลยนั่งค่ะ นั่งกระโถนอยู่นั่นนะกลางคืนน่ะสามครั้งบางวันก็สี่ครั้งกลางคืนน่ะแกก็ไปนั่งได้
อืม ครับ
เราก็เลยไปบอกน้องว่าอาจจะดี พอต่อไปมดแผงนะคะมดแผงแม่ก็เริ่มดี
ครับอันนี้คือแค่แผงเดียวใช่ไหมครับ
มดแผงค่ะเริ่มแล้ว
เริ่มอืม
เริ่มดีขึ้นมาพอตอนมาพอมดกล่องแต่นี่ก็ ดิฉันไม่ใช่พี่สาวแล้วเป็นลูกสาวแล้วทีนี้ค่ะ
ครับวันนี้เป็นลูกสาวแล้ว
น้องชายได้เป็นลูกเลยว่าโอ้ไม่อยากเป็นแม่ไม่อยากเป็นแม่ของแม่หรอกเนาะไม่อยากเป็นพี่ของแม่เนาะบางวันแกก็เรียกเราแม่
อืม ครับ
ก็ยังไงเนาะแต่ก็ดีใจค่ะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้พอเริ่มตอนนี้คุณแม่หมดสี่กล่อง
สี่กล่องแล้วครับ
ตั้งแต่เริ่มยังไม่รู้ตอนนั้นเขาเริ่มมาไม่รู้เขาอะไรยังไงเราก็บอกว่าคือเขาบอกว่าราคาเหมือนสูงนะ
ครับ
ราคาสูงก็ถ้าเทียบกันแล้วน่ะอันนี้เดือนหนึ่งก็แค่พันเศษแต่ถ้าไปตรงนั้นก็ 13,000
ครับ 13,000 อ่ากี่เท่าครับกี่เท่า
ดิฉันก็เลยคิดคุยกับน้องเนาะคุยกับน้องน้องก็ว่าน่าจะดี พอต่อมาก็ดีจากที่นอนกับพี่สาวน้องสาวแฟนช่วยกันคือนอนต้องดูแกเนี่ยเดี๋ยวนี้นอนก็ดิฉันสองคนก็ได้
ครับ อืม อืม
ไม่เป็นไรถึงเวลาแม่นอนนะอะไรเข้าห้องน้ำเนี่ยก็ดีเยอะนะ
ครับ
ค่ะก็เลยคิดว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้น่าจะบอกต่อก็บอกต่อพี่สาวพี่น้องเนี่ยค่ะ
ครับ
ว่า คือไม่ได้อยากได้อะไรมากมายอยากได้ให้เขามีสุขภาพดีเหมือนแม่เราแล้วก็เหมือนเราค่ะ
อืม
ตัวดิฉันเองก็กินแผงเดียวเพราะว่า เราก็ไม่เป็นอะไรเราก็ดีขึ้นแล้วเนาะก็รักษามาตลอดรักษามา2 ปีแล้ว
ครับ
ก็ดีแล้วก็เลยกินนั่นก็เลยให้แม่กินแล้วก็ดูแลแม่ค่ะเราไม่เป็นอะไรแต่ว่าคิดว่า <laughs> วันข้างหน้าก็เราก็ต้องกินไปกับแม่เลยเพราะว่า
ครับอืม
เดี๋ยวเราจะเห็นว่าแม่เราเป็นคนอื่นที่แหละเนาะเราก็ต้องดูแลตัวเราเพราะเราก็อายุเยอะแล้วเนี่ยค่ะ
อืม อ่า ครับ
ก็คิดว่าเราต้องกิน เผื่อมันไม่แน่เนาะมันเคยฝ่อไปแล้วเผื่อวันข้างหน้ามันก็มาเป็นอีก
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนที่แม่ ตอนที่ให้คุณแม่ทานเนี่ย ทานอย่างไรครับเช้ากลางวันเย็นกี่เม็ดอะไรยังไง
เช้าก็เย็นค่ะ
เช้ากับเย็น
ตอนแรกนะคะเช้าเย็นแต่เดี๋ยวนี้หน้ากล่องที่สี่เนี่ย
ครับ ครับ
เย็นเวลาเดียว
กินเวลาเดียวคือช่วงแรกคือเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดปัจจุบันนี้เหลือแค่วันละเม็ดก่อนนอนเท่านั้นเอง
ค่ะ เย็นหนึ่ง ค่ะ หนึ่งเม็ด วันละเม็ดก่อนนอนค่ะ
โอ้ผลิตภัณฑ์ของเราดีมากๆนะครับต้องขอเสียงปรบมือให้กับ